สบายดีพี่น้อง พ้อกันตอนบ่ายนั่นสิรีบไปหม่าข้าว โอ้ย หม่าข้าวก่อน จะสิมาถ่ายต่อ ลืมหม่าข้าว
ลูกก็จะอาบน้ำให้แม่ อาบน้ำให้ลูกมัน
ข่อยลืมหม่าข้าว ป้าลุงเอ้ย เป็นหยังจั่งไห้เมื่อกี้นะ อีเอื้อยนะ มันชั่วบ่ ช่องเด้อ หึ หึ ช่องเด้อ ชั่ว หมา ไผชั่วไผหมา หึ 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 น่ะ ยิ้ม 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 ยิ้ม
แต่ว่าเด็กพันหมู่บ่พันแต่
ฮะดี สิตกนี่ สิตกนี่ ตึม อ้าว อย่าปั่นหูออกมาแล้ว เป็นอะไรพ่อใหญ่เขียว ม่วนบ่หรือเมื่อย ตาเขียวมาแต่ป้านคันแทนา รับจ้างกินซี้นพี่น้อง เทื่อที่สองแล้วเราไปนี่ ไปเมื่อวานเมื่อซืนนี่ก็ไป ไปมื้อนี้อีก รับจ้างกินซี้น แบบว่าเขาเจ้าอันหว่านกันเด้พี่น้อง อันงัวตัวหนึ่งนี่ ปันกันผู้ละจักวา จักวา จักวา แล้วก็ไปป้านออกหุ้นกัน แล้วก็ขางัวกิน วัน มันสิบ่มีแหละคู่มื้อนี่นะ ป้านคันนากินงัวนะ
บ่มีได้ไปสองเทื่อแล้วยังสิว่า
บ่ หากะมี ให้อีพ่อหากะได้ไปนี่แหละ ตะกี้ก็
ตะกี้เราบ่ไปเฮ้ย
บ่ไปหรือบ่มี คือบ่ได้ยิน
เย็นกับป้าอยู่หั่นแหละ
เออ หน้าบักนะพวก
หน้าไผ
ไก่ก็ดอกไปหินอยู่ดู
อ๋อ
ไปบ่ไป
แคมนาดูบัดนี้ ใส่เบิ่งดูซี้นนะ ซ้ำเท่าไดแม่ ซ้ำ 500 บ่
สั่งแล้ว
ใส่มาพี่ คนละ 17 วา
โอ้ย
ตาเขียวไปรับจ้าง ติ้วติ้วติ้ว พี่น้อง อยากไปถ่ายคลิปอยู่ รอยังแม่ กระดูกคือบ่หลายพ่อ เนื้อสดๆเลยนะจ๊ะพี่น้องจ๋า โอ้หลายเติบหลายกว่ามื้อนั้นมื้อน่ะน้อยแห้งเนาะแม่เนาะ เมื่อวานมาซื้อนี่น้อยแห้งมื้อนี้ได้หลายมื้อนี้ โอ้ยคันซื้อก็เกือบ500พุ่นแล้วนี่นะ สายลูกสาย มื้อนี้ก็ไปอีกแล้ว เฮ้ย เอ้ย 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 เชื่อนั่น อีน้อยๆนี่ย่าแม่ว่าไปปั่นข้างหน้านั่นเราเด้อ ไปบ่
เอาอีใหญ่นะไป
เอาอีใหญ่นี่บ่ โอ้
เราเตะถิ่ม
ไปหันละเตะลงคันนา อ้าวโถคิดสภาพไปเยืองยางเยืองยางเยืองยางคือสิม่วนขนาดงัวตัวหนึ่ง20คนบ่แม่น24คนบ่รอนะ
26 คน
26คน
26 ผู้ งอตัวหนึ่ง26
26พูดงัวตัวหนึ่ง ป้าโถ ถือว่าเติบหนึ่งอยู่ได้ดีเนาะ
มื้อแรกจะเฮ็ดกินสิเฮ็ดกินตอน
ระบอนกินบ่
จะสิกินบ่เฮ้ย เฮ็ดอะไร
รับจ้างป้านคันไถนากินนี่ซี้นงัว อันนี้แม่น สืบทอดกันมาแต่บูฮานกาลพี่น้อง แต่ข้าวแต่พ่อแต่แม่ ป้านคันนากินงัว
ก็บ่ได้อัน
ฮะ ย้อนยุคอีกครั้ง
ซอยแต่กินนั่นนี่รถบ่เขาสิกิ้งแน่นอนได้
เพราะว่าคุมื้อนี้มีแต่เฮ็ดเอารถเอารางบ่ค่อยมีไปเฮ็ดป้านคันนา อู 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 ต้องไปจำความได้หน้าทุ่งนี่อีแม่เฮ็ดเทื่อหนึ่งบ่แม่เขาไอ้ลอยมาป้านบ่ หน้าเฮานี่ตั้งแต่เข้าสิได้สิยาตั้งแต่เฮา จักสำได้พอแต่จำความได้ซื่อๆว่าเขาไอ้ลอยมาป้าน งัวตัวหนึ่ง งัวน้อยตัวหนึ่งว่ะ แล้วคนก็รับจ้างเป็นเงินแล้วคนก็หักบ่มีดอกเงินส่วนหลายเนาะแม่เนาะมีแต่เป็นงัวเป็นซี้นงัว มื้อนี้ก็แดดสิตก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 เบิ่งดูเบิ่งดู นี่ นี่หัวน่ะ จิก <laughs> ตกตกกระแทเอาตกกระแทเอา ชั่วนั่น มานั่นมีแต่ยุงกินน่ะ ในสายยุงกินน่ะ ไผเฮ็ดหยังกับตีนตัวเองน่ะ หึ หึเนอะ หึเนอะ กระดึก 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 ยับขึ้นไปลูก ยับขึ้นไป มาดูนี่ยุงนี่ ผู้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่ยุง โห
คือโด่งดัง
แท้เขาอยากได้ไปนำแหละ เขาจองตั๋วแหละ
แถมกันหน้า แถมมันบ่แม่นป้านใหม่
โอ้ย จกให้ยังปากนะ หึ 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 ไปเด้อ ไปป้านคะนานำพ่อเขียวเด้อ รวยไปเด้อ สิตกกันเด้อ กิ่งกระลุมกระลุมกระลุมไปป้านเด้อ เอา เอา หัวตก เอา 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 ยับออกอีกเอื้อ ยับออก เดี๋ยวจุกบอก สั่งเด้อ อย่าจกยังว่า ห่วย ชั่ว มา อีตาดำ
อีตาตัว
มา มา แม่เอาน้องขึ้นมา หัวน้องลงพื้นเลยนี่มา อัว อัว ช่างเด้ หมูถึกน้อง หมูถึกน้อง ถึกน้อง เอาไปตีนนะ ตีนแค่น้องนี่ โอ้ย แดดละบัดนี้ ยายกะปิ้งกินตอนหนึ่ง เป็นยาเด้พ่อ เขาต้องเบิกแฮงไวดีได้ เขาต้องอันนั้นอีหลีผู้ ถ้าผู้ก็เบิกหน้าให้ใหญ่ผู้ เบิกเป็นเบิก ปลาทุพักมีสีส้ม ไม่ได้เรียบจะกินพี่น้อง อุ้ยเนื้อสดๆเลยก็เจียวเพียมาคมๆรอดูรอดูรอดู รอดูรอดูพี่น้อง พี่ลึกกับแมงวันหลายโอ้ยตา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 ย โอ้ยแม่เอ้ยมาไว้ในแม่แมงวันนี่ ติดกับบ่เบิดบ่เสียงจักเทื่อ ติดบ่ตั้งเท่าได้แผ่นละผู้อยู่ขยะผู้ น้องตกเด้อมาไว้ไว้แมงวันนี่
ไป ไก่ไป ไป
สองเถา จำจูเอาลงเชียงโทรศัพท์แม่ตะคลิป เอาลง
ได้
เดี๋ยวมาหัวคิกๆเท่านี้ โอ้แมงวันกันเนาะได้ใจขนาด
โคตรได้ทั้งวัน
มันปิวตกเลยนะติดกัน เอาลงเสียงโทรศัพท์มันยังว่าป้า
ผมเขากินทั่วแซ่บนะ กินมาเบิด
เห็นไปกินให้บักสุ่ม
กินตัวเองเลยอยาก
ลงที่สองเต่าและ กูนั่นแหละ
หากระตื่นสินอนอีกเสียบ่
เดิน
กูว่าไหนว่าดำนะ ข้ามไปนะ แดดเขาว่านี่
จื้อทางเมื่อแล้วบ่
มื้อนี้ก็แล่นพอแล้วกูไปเอาหมดบุญได้หน่อยเว้ยไกลๆเนี่ย
โอ้รถอิ่มนะ
เรากินนมแล้วก่อน
ไล่ออกแต่สวนนี่เพราะว่า จะแงกจะแงกไปแล่นน้ำก็บ่ทัน ฟ้ามันยางบาดนี้
มันสิไปอีกแล้วเนี่ยเบิ่งว่าพากินพากินนมนี่
แต่รถเข้ามาคนละแม่งคืนนี่จังได้แวะเขาแน่นป่าน่ะจังได้ทัน มันป่าทางนั้นยังไม่ต้องเชื่อ
ป้าโทรจำจุ
ทำกูแล้ว ดี
บ่เอาเงินให้ไปซื้อเสือกงัวบ่มีจักโตนะบ่ได้ผูกคืนนี่ก็บ่ได้ผูกนะ ลืมเก็บเอาแล้วอยู่บ่มีจ้า ยังบ่อิ่มบ่สิผูกงัวนี่
ซื้อฉันก็ได้แล้วว่าซื้อมา ไปซื้อ ห้องตาเขาเหมือน
น่ะจุ๋ม
แต่ว่าอันค่าอีปุ้ยนี่ก็บ่ได้อึดเสือกนะ แซ่บบ่แม่
จอแต้
กินเป็นตาแซ่บขนาดพี่น้อง
อีเด้
เดี๋ยวฉัน
อืม
ป้าเยอะสุดเข้มเหรอ สองอย่างเยอะเยอะ
อืม
โอ้ยหมูเอ้ยเนาะ
อืม
ป้าครูไผครูมันไปแต่สี แต่สีม่วนเนาะบ่มเบิ่มเบิ่มพำเบิ่มเพิ่มพำ
ตั้มจะเริ่มจมตั้มตั้มจะเริ่ม
เอาจู้เนี่ย ป้าป้า เท่านั้นก็ใครหรอวะ
<laughs> มีแต่ผู้เฒ่าบ่ มีแต่คนรุ่นเก่าแล้วไปป่านคนรุ่น
มาเดมา
เอาพระเจ้า
ใหม่
เดินเจอ
บ่สจูน่ะ
โอ้ยก็กลัวเนาะ
มาตูได้
รุ่นลุงแม่มันก็บอกกลัว
เอาลงเสียงโทรศัพท์นะ
ฮะมาไปเย็นนะ
แน่รอรอยายตุสิตกสิตก สิตกอันนี้ก็เอ็ดมายัง มันสิตกนะเห็นบ่ช่องเถาแล้วกินข้าวสิ้นปั่นข้างหน้านะ
มันได้กินข้าโค้งแต่เด้เพิ่นก็
ไปคันหน้าเพิ่น เบิกใหม่หน้าใหญ่ง่วงมาส้นไหลอยู่หั่น
<laughs>
อ๋อ
พบกันคลิปใหม่ได้เพียงเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ไหลไปแล้วมา
สิใส่ซื้อหัวข้อคลิปว่าอะไรดีเด้เนาะ